ท้องฟ้าตรงชายแดนไทยกัมพูชาที่ลุกเป็นไฟแดงฉานไปหมดเลย จากที่เคยเป็นแค่พื้นที่พิพาทเรื่องเขตแดนเล็กๆน้อยๆอะครับ ตอนนี้มันกลายเป็นการปะทะกันอย่างดุเดือดด้วยอาวุธหนักจริง ๆ คำถามสำคัญของการคุยกันวันนี้ก็คือ เบื้องหน้าเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนการกระทบกระทั่งตามแนวชายแดนทั่วไปที่มันบานปลาย แต่ข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมด มันชี้ไปในทางเดียวกันเลยว่า มีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้น มืดมนกว่านั้นซ่อนอยู่ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
ใช่เลยค่ะ นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ ของความขัดแย้งในภูมิภาคนี้เลยก็ได้ เพราะว่าเรากำลังเห็นการใช้อาวุธที่ล้ำสมัยเข้าห้ำหั่นกันแบบเต็มรูปแบบ แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดจากข้อมูลชุดนี้คือ ชนวนเหตุของมันไม่ได้มาจากเรื่องปราสาทพระวิหาร หรือข้อพิพาทเรื่องดินแดนแบบที่เราคุ้นเคยกันอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่มันมีรากมาจากความเชื่อมโยงที่แบบว่าน่าขนลุก ระหว่างองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ กับการปฏิบัติการทางทหารระดับรัฐเลย
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้คือการค่อยๆ แกะรอยข้อมูลทั้งหมด ไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดเลย เพื่อจะทำความเข้าใจว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริง แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นมันน่าสะเทือนใจแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวแค่ไหน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย รุ่งสางของวันที่ 26 ธันวาคม ข้อมูลบอกว่าการเคลื่อนไหวแรกเนี่ยมาจากฝั่งไทย ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าฉากแรกของความขัดแย้งนี้มันเป็นยังไง
ฉากแรกเปิดขึ้นที่ฐานทัพอากาศนครราชสีมาเลยค่ะ ฝูงบิน F-16 Viper ของไทยทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้ มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ คืออาวุธที่เขาเอาไปด้วย มันไม่ใช่ระเบิดทำลายล้างทั่วไป แต่เป็นขีปนาวุธที่ชื่อ AGM-88 HARM ซึ่งคือมันเป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่องานเดียวโดยเฉพาะเลย นั่นคือ ล่าและทำลายระบบเรดาร์ของศัตรู
หมายความว่านี่ไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่ม แต่เป็นการลงมือที่เฉพาะเจาะจงมากๆ เลือกเป้าหมายไว้แล้วชัดเจน คือต้องการจะปิดตาฝ่ายกัมพูชาตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือปฏิบัติการทางยุทธวิธีที่เรียกว่า SEAD หรือการกดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณจะส่งเครื่องบินรบเข้าไปในแดนข้าศึกอย่างปลอดภัย สิ่งแรกที่ต้องทำคือทำลายดวงตาแล้วก็หูของพวกเขาก่อน ซึ่งก็คือเรดาร์นั่นเอง ข้อมูลบรรยายภาพไว้น่ากลัวมากนะคะ เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วปอยเปต แล้วในชั่วพริบตา จอเรดาร์ของทหารกัมพูชาก็ดับวูบลง กลายเป็นสีดำสนิทไปเลย พวกเขาตาบอดสนิทในทันที
แล้วเจ้าขีปนาวุธฮามที่ว่านี่ มันมีความสามารถพิเศษยังไงครับทำไมถึงต้องเลือกใช้อันนี้
อ๋อ เทคโนโลยีของมันน่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คือแทนที่จะบอกเป็นตัวเลขทางเทคนิคอย่าง Mach 2.9 หรือระยะยิง 150 กิโลเมตร ให้ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ มันคือจรวดที่บินได้เร็วกว่ากระสุนปืนไรเฟิลอีก
โห
ที่ออกแบบมาเพื่อฉีกกระชากทำลายแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะ
อ๋อ คือไม่ได้เน้นฆ่าคนแต่เน้นทำลายอุปกรณ์
ใช่ค่ะ มันเป็นอาวุธที่ถูกสร้างมาเพื่อทำให้ระบบบัญชาการของกองทัพเป็นอัมพาตทำให้หูหนวกตาบอดไปเลย
โห ฟังดูเหมือนการผ่าตัดที่แม่นยำแล้วก็เยือกเย็นมากเลย พอไทยเปิดฉากด้วยหมัดไฮเทคแบบนี้ไปแล้ว ฝั่งกัมพูชาเขาตอบสนองยังไงครับ
การตอบโต้ของกัมพูชานี่คือภาพที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เขาไม่ได้ตอบโต้ด้วยอาวุธไฮเทค แต่เลือกใช้อาวุธที่เน้นปริมาณและความรุนแรง นั่นก็คือระบบจรวดหลายลำกล้อง BM-21 Grad ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากยุคสหภาพโซเวียต
BM-21 Grad
ค่ะ ลองนึกภาพรถบรรทุกยูโร 375D ที่ดูสมบุกสมบันหน่อย ด้านหลังมีท่อยิงจรวดเรียงกันเป็นตับ 40 ท่อ ถูกเคลื่อนพลมาจากพระตะบอง แล้วก็ระดมยิงจรวดขนาด 122 มิลลิเมตรหลายร้อยลูกข้ามมายังฝั่งไทยแบบไม่ยั้งเลย
ถ้า HARM คือมีดหมอ BM21 ก็คงเหมือนค้อนปอนที่ทุบแหลกทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยสินะครับ แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงครับ
ข้อมูลใช้คำว่า ทะเลเพลิงที่จังหวัดสระแก้วเลยค่ะ เสียงจรวดที่แหวกอากาศมันเหมือนเสียงกรีดร้องที่ปลุกชาวบ้านให้ตื่นขึ้นมา เจอกับฝันร้าย ในรายงานมีเรื่องราวที่น่าสลดใจของคุณอุดมพงษ์ชุลี เป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่อาศัยอยู่แถบชายแดน เขาเล่าว่าทำได้แค่นั่งมองบ้านกับที่ทำกินของตัวเองถูกจรวดเผาจนวอดไปต่อหน้าต่อตาเลย โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย
โห น่าเศร้ามากครับ
นี่คือผลของอาวุธที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความแม่นยำ แต่เพื่อสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้กับพลเรือน
นี่คือจุดที่น่าสนใจมากจุดแรกเลยนะครับ มันเหมือนเรากำลังเห็นสงครามสองยุคปะทะกันในสนามรบเดียวกันเลย ฝั่งหนึ่งคืออาวุธอัจฉริยะแห่งศตวรรษที่ 21 ที่เน้นความแม่นยำ อีกฝั่งคืออาวุธที่ใช้กำลังดื้อๆจากกลางศตวรรษที่ 20 ที่เน้นสร้างความโกลาหล มันบอกอะไรเราได้เยอะเลย
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี แต่มันคือปรัชญาทางการทหารที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฝ่ายหนึ่งต้องการทำให้ศัตรูหมดความสามารถในการต่อสู้ โดยให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด ในขณะที่อีกฝ่ายมีเป้าหมายเพื่อสร้างความโกลาหลแล้วก็ข่มขวัญประชากร ซึ่งปัจจัยทางจิตวิทยา นั่นก็เป็นอาวุธในตัวมันเอง ข้อมูลระบุว่า BM-21 สามารถยิงจรวด 40 ลูกได้ในเวลาแค่ 20 วินาที
20 วินาที
ค่ะ ซึ่งมันเพียงพอที่จะเปลี่ยนพื้นที่ขนาดใหญ่ให้กลายเป็นนรกบนดินได้เลย
โอเคครับ ทีนี้เรามีภาพการโจมตีตอบโต้ที่รุนแรงมากจากฝั่งกัมพูชา แต่ถ้ามองตามหลักเหตุผลมันก็ยังดูเป็นการตอบโต้ที่เกินกว่าเหตุไปหน่อย กับแค่การโจมตีเรดาร์จุดเดียว ซึ่งข้อมูลที่เรามีก็ชี้ไปในทิศทางนั้น ว่าเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เรื่องบานปลายขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรีทางการทหารเลย แต่เป็นเรื่องของสิ่งที่เรดาร์นั้นกำลังคุ้มกันอยู่
ประเด็นนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยค่ะ ตามข้อมูลที่ได้มา ความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้มีชนวนมาจากเรื่องดินแดนเลยค่ะ แต่มาจากข้อกล่าวหาของหน่วยข่าวกรองไทย ที่ระบุว่ากัมพูชาใช้ระบบเรดาร์ที่ทันสมัยเหล่านี้ เพื่อเป็นเกราะป้องกันให้กับเครือข่ายอาชญากรรมใต้ดินขนาดมหึมา และที่น่าตกใจที่สุดคือ มันเป็นกระบวนการค้าอวัยวะมนุษย์เลยค่ะ
เดี๋ยว ค้าอวัยวะมนุษย์เลยเหรอครับ หมายความว่ากองทัพเข้าไปพัวพันกับเรื่องแบบนี้
ข้อมูลชี้ไปในทางนั้นเลยค่ะ คือก่อนที่จะมีการโจมตีโดรนสอดแนมเฮอร์เมส 450 ของไทย ได้บินลาดตระเวนเก็บข้อมูลมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว แล้วก็พบหลักฐานที่น่าตกใจว่ามีการใช้เครือข่ายเรดาร์พวกเนี้ยในการแจ้งเตือนแล้วก็คุ้มกันเส้นทางลำเลียงเหยื่อ
เหยื่อ
ค่ะ เหยื่อที่ถูกล่อลวงมาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์เพื่อนำมาผ่าตัดเอาอวัยวะในพื้นที่ลับตามแนวชายแดน
ไม่น่าเชื่อเลย นั่นหมายความว่าปฏิบัติการโจมตีเรดาร์ด้วยขีปนาวุธ HARM เนี่ย มันมีเป้าหมายซ้อนกันอยู่ คือเป้าหมายทางทหารเพื่อเปิดทาง แล้วก็เป้าหมายเพื่อทลายกรอบป้องกันขององค์กรอาชญากรรมนี้ไปพร้อม ๆ กัน
ว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ และภาพทั้งหมดก็ชัดเจนขึ้นทันที หลังจากที่เรดาร์ถูกทำลาย ข้อมูลระบุถึงหน่วยรบพิเศษของไทยหน่วยหนึ่งที่ถูกเรียกว่าพัววาวายหรือภาวะวายซึ่งในเอกสารอธิบายว่า เป็นหน่วยปฏิบัติการลับข้ามแดนที่เชี่ยวชาญภารกิจลักษณะนี้โดยเฉพาะ พวกเขาบุกเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายทันที และสิ่งที่พวกเขาค้นพบ ก็ยืนยันข้อมูลจากโดรนทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วพวกเขาเจออะไรบ้างครับ
เป็นภาพที่สยดสยองมากค่ะ พวกเขาพบโต๊ะผ่าตัดที่ยังมีคราบเลือดสดๆ ติดอยู่ และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ตู้คอนเทนเนอร์ควบคุมอุณหภูมิหลายตู้ ที่ภายในบรรจุอวัยวะมนุษย์ ทั้งไต ตับ และกระจกตา
โห
ที่ถูกแพ็คอย่างดีในน้ำยาเคมี เตรียมพร้อมสำหรับการส่งออกต่อไปยังประเทศจีน และจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดคือ ภาพและวิดีโอจากกล้องติดหมวกของหน่วยรบพิเศษนี้ ไม่ได้ถูกเก็บไว้เป็นความลับ แต่ถูกถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมให้สื่อทั่วโลกได้เห็นในทันที
การตัดสินใจเผยแพร่ภาพสดแบบนั้นออกไปมันเปลี่ยนสมการของความขัดแย้งนี้ไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ จากเรื่องพิพาทชายแดนธรรมดา มันกลายเป็นประเด็นมนุษยธรรมระดับโลกในทันทีเลย
แน่นอนค่ะ สถานการณ์หลังจากนั้นบานปลายอย่างรวดเร็วมาก การสู้รบภาคพื้นดินทวีความรุนแรงขึ้น ทั้งสองฝ่ายนำอาวุธหนักที่สุดที่ตัวเองมีออกมาใช้ มีภาพรถถัง T90 และ PT91 ของกัมพูชาปะทะกับรถถัง Oplot M ของไทย
คือรบกันเต็มรูปแบบแล้ว
เต็มรูปแบบเลยค่ะ การยิงปะทะของปืนใหญ่อัตราจร M109 กลายเป็นเรื่องปกติ และที่น่าสนใจคือการรบมันกลายเป็นเกมแมวจับหนู ระหว่างเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1 Viper ของไทย ที่ต้องคอยไล่ล่าหน่วยยิงจรวด BM-21 ของกัมพูชา ที่ใช้ยุทธวิธีแบบกองโจร คือซ่อนตัวในป่าทึบโผล่ออกมายิงจรวดชุดใหญ่ แล้วรีบย้ายที่หนีเข้าไปในป่าอีกครั้ง
แต่การต่อสู้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ การเผยแพร่หลักฐานชิ้นนั้นออกไป มันลากผู้เล่นคนอื่นเข้ามาในเกมนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ เวทีโลกเข้ามาเกี่ยวข้องทันที สหรัฐอเมริกาประกาศสนับสนุนไทยอย่างเต็มตัว โดยให้เหตุผลด้านมนุษยธรรม แล้วก็ยังอนุมัติการจัดหาขีปนาวุธฮามเพิ่มให้อีก ในขณะที่จีนซึ่งถูกกล่าวหาว่าพัวพันทางอ้อมผ่านบริษัทหัวเว่ยที่เป็นผู้จัดหาเทคโนโลยีเรดาร์ให้กัมพูชา ก็ออกมาแสดงความไม่พอใจแล้วก็เตือนไทย
อือหือ
ส่วนรัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของกัมพูชา ก็สนับสนุนด้วยการส่งจรวดแกรดรุ่นใหม่ ที่มีระยะยิงไกลและแม่นยำกว่าเดิมมาให้
มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า สงครามตัวแทนขนาดย่อมๆไปเลย ที่มหาอำนาจไม่ได้รบกันเองโดยตรง แต่ใช้ประเทศเล็ก ๆ เป็นตัวแทนในการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
ใช่ค่ะ มันคือคำจำกัดความของสงครามตัวแทนเลย และในขณะเดียวกัน แรงกระเพื่อมภายในประเทศกัมพูชาก็รุนแรงไม่แพ้กัน พอภาพหลักฐานต่างๆ ถูกเผยแพร่ออกไป มันเหมือนการจุดไฟในกองฟางเลยค่ะ เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในกรุงพนมเปญ ประชาชนนับหมื่นนับแสนออกมาเดินขบวนขับไล่รัฐบาลตัวเอง
ขับไล่รัฐบาลตัวเองเลย
ค่ะ ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนรู้เห็น และคอร์รัปชันได้รับผลประโยชน์จากขบวนการอาชญากรรมที่น่ารังเกียจนี้ ความขัดแย้งมันจึงไม่ได้อยู่แค่ที่ชายแดนอีกต่อไป แต่ได้ลุกลามเข้าไปกัดกร่อนเสถียรภาพทางการเมืองจากภายในอย่างรุนแรง
ฟังมาทั้งหมดแล้วมันน่าทึ่งมากนะครับ เราเริ่มต้นจากปฏิบัติการทางทหารที่ใช้ขีปนาวุธสุดไฮเทค แล้วมันก็ค่อยๆ คลี่คลายจนกลายเป็นเหตุการณ์ระดับโลกที่เปิดโปงเครือข่ายอาชญากรรมที่น่าสยดสยอง ถ้าอย่างนั้นทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ เราควรถอดบทเรียนอะไรจากข้อมูลชุดนี้
เห็นการผสมผสานที่อันตรายอย่างยิ่ง ระหว่างข้อพิพาทเก่าแก่เรื่องดินแดน เทคโนโลยีทางการทหารยุคใหม่ และเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ไร้พรมแดน ขีปนาวุธ AGM-88 และจรวด BM-21 มันไม่ได้เป็นแค่อาวุธอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งรูปแบบใหม่ที่โลกกำลังเผชิญ ที่ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างสงคราม การปราบปรามอาชญากรรม และการเมืองระหว่างประเทศ มันพร่าเลือนจนแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้แล้ว
มันแสดงให้เห็นเลยว่า สงครามในยุคใหม่ มันปะทุขึ้นได้รวดเร็วแค่ไหน และบ่อยครั้งมันก็มีสาเหตุมาจากเรื่องที่เรามองไม่เห็น หรือเรื่องที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้พรมเสมอ
ถูกต้องค่ะ และมันยังชี้ให้เห็นว่าเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นโดรนสอดแนม หรือเรดาร์ป้องกันภัย มันเป็นดาบสองคม มันสามารถใช้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สามารถถูกใช้เพื่อคุ้มครององค์กรที่เลวร้ายที่สุดได้เช่นกัน
ท้ายที่สุดข้อมูลนี้จบลงด้วยการบอกใบ้ว่ามีการเจรจาลับได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในขณะที่สถานการณ์สู้รบยังคงตึงเครียดอยู่ แต่ทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ในความขัดแย้งที่มันซับซ้อนและมีหลายชั้นขนาดนี้ มันยังมีความจริงอะไรอีกบ้างที่ไม่เคยถูกเปิดเผยออกมา และท้ายที่สุดแล้ว ใครกันแน่คือผู้ที่ต้องจ่ายราคาที่แท้จริงกับความลับ ที่ถูกฝังกลบไว้ภายใต้สมรภูมิที่ยังลุกเป็นไฟเหล่านั้น